CP Meiji
ไฮบริดโบ ออนไลน์มีเดียเอเจนซี่
ใครที่ดูอยู่ตอนนี้คงจะมีกิจการหรือว่าคิดว่าอยากจะเปิดร้านแล้วก็ขยายอาณาจักรให้ใหญ่แบบเขา เอาอย่างนี้ ผมเชื่อว่าเขาคงมีเรื่องราวที่น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีมากกว่าเขาจะมีวันนี้เขาต้องเจออะไรบ้าง ถามเลยครับ พอร้านมันพัฒนาไปถึงขั้นระดับสากลแบบนี้
ครับ
มันต้องมีเรื่องของการคุมคุณภาพ
ครับ
อย่างเช่นอาหารไทยพวก อย่างส้มตำอย่างเงี้ยฮะไม่ว่าจะเป็นมะละกอปูปลาวู้ดดี้รู้สึกมันก็บ้านๆอ่ะมันไม่น่าจะต้องมี quality control มัน
ครับก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เราเป็นคนอีสานนะครับคุณแม่ทำอาหารอีสานให้ลูกทานเนี่ยคุณแม่ก็จะไปคัดสิ่งที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับหน้าที่ของผมก็คือต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุดเข้าร้านเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมะละกอต้องเป็นพันธุ์ดำเนินสะดวก
ทำไมต้องดำเนินสะดวก
เป็นมะละกอทานดิบ คือมะละกอพันธุ์นี้สุกไม่อร่อยดิบอร่อย
อันนี้รู้ตั้งแต่แรกหรือว่าพอทำเข้าแล้วเริ่มรู้
รู้ตั้งแต่แรกครับก็คือเป้าคือผมต้องการจะขายส้มตำให้ราคาสูงขึ้นเราก็เลยต้องไปหาโน้ตฮาวเพื่อมาตอบโจทย์ว่าเอาอะไรดีๆมาในร้านเนี่ย
ครับ
ลูกค้าน่าจะชอบนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณแม่ถ่ายทอดจริงๆว่าคนอีสานต้องพริกป๊อปอร่อยกว่าพริกชี้ฟ้าแดง มะนาวต้องมะนาวแป้นนะครับ ปูต้องเป็นปูแสมท้องจะได้ไม่เสีย
ครับ ครับ
รวมถึงปลาร้าต้องเป็นปลาร้าสุก
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ คนต่างจังหวัดคนอีสานรู้ดี
ครับ
นะครับแต่ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่าเรื่อง
ครับ แต่ละร้านหรือสาขานี่รายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้านกว่าบาทครับ
ต่
ต่อสาขา
อเดือน
ต่อเดือน โดยเฉลี่ย
บางคนเปิดแล้วอยู่ได้สบายเลยนะฮะ
คนที่มีมากสุด10กว่าสาขา
นี่ถ้าวู้ดดี้ไปเปิดก็สามารถ
ยินดีครับยินดี
เกณฑ์ต้องเป็นยังไงบ้างคือสมัครมาทางคุณสมมติเรามีที่ตรงนี้เราขอเปิดเป็นตำมั่ว
อาจจะไม่ได้เสมอไปผมมอง attitude ของคนที่มาซื้อมากกว่านะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นแฟนตำมั่วจริงๆไหมมีเป้าที่จะรักษาคุณภาพหรือรสชาติแบบที่เราเป็นหรือคุณมาซื้อเพื่อไปตอบโจทย์รสชาติที่คุณชอบตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราวัดนะครับเพราะว่ามันเท่ากับคุณเอาแบรนด์เราไปช่วยขยายแต่คุณก็ต้องช่วยรักษาด้วยเหมือนกัน
ครับ ที่ผ่านมามันจะมีอยู่ช่วงที่ก้าวกระโดดคือจากที่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
แล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนั้นใจมันคิดยังไงอ่ะ
ครับ ก็ผมสนุกกับงานผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นกับ ยอดขาย ผมสนุกกับการที่ผมไปห้างไหนไปจังหวัดไหนแล้วมีแบรนด์ผม นะครับเหมือนคนทำทีวีก็อาจจะตื่นเต้นกับเรตติ้ง
ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้ง
ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งครับ
ทุกวันนี้เลย
เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม
Enjoy
มากครับ
ความสนุกในวงการนี้มันคืออะไร
ผมต้องการที่จะให้คนยอมรับ นะครับในสิ่งที่ผมทำก็คืออาหารไทย ผมต้องการให้ value มันเกิด จากส้มตำที่มันเคยวันที่ผมเริ่มทำเนี่ยมันอยู่ที่ 25 บาท ปัจจุบันราคาเราขายได้สูงสุด ในส้มตำบางประเภทถึง 200 กว่าบาท
อ๋อ
แสดงว่า value มันเกิด คือเรากำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย วัตถุดิบของอาหารไทยมันน่าจะได้ราคามากกว่านี้
ครับ
นะครับแต่อาหารชาติอื่นต่างหากที่มันทำราคาได้ ผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นกับ อินโนเวชันใหม่ๆ หรือพฤติกรรมการทานใหม่ๆ ที่ผมพยายามจะทำให้คนไทยภูมิใจกับอาหารไทยมากขึ้น
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับคุณเบส
38 ครับ
คุณมาไกลมากสำหรับคน38
ครับ
เป็นร้อยสาขาแล้วไม่ได้มีแค่ตำมั่วเพราะตำมั่วมีอีกมีลูกๆมีเฝอใช่ไหม
มี ใช่ มีเฝอมีลาวยวน มีแจ่วฮ้อนนะครับ
คุณนำเลยดีกว่าว่าผมต้องกินอะไร
ก็เตรียม4เมนูขายดีนะครับ มาไว้ให้แล้วก็2เมนูใหม่
ปกติกินเองมั้ยเนี่ย
ผมทานอาหารที่ร้านเหมือนที่บ้านเลยเพราะว่าผมเป็นคนอีสานนะครับ
จังหวัดไหนครับจังหวัดไหนเบส
สิ่งเดียว นครพนมครับนครพนมก็
โอเค
สูตรอาหารทั้งหมดคือสูตรอาหารที่แม่ทำทานในบ้าน ก็เลยผมคิดว่าการ control ง่ายที่สุดต้องเอาสิ่งที่เรารู้ดีที่สุดและรสชาติที่เราถนัดที่สุดมาขาย
แล้วคุณแม่มาคอมเมนต์ด้วยไหม
หลังๆไม่ค่อยแล้วครับหลังๆไม่ค่อยแล้วครับ
แต่ช่วงแรกๆมาวาง
เอาแน่นอนแน่นอนทุกเมนูใหม่จะออกจากมือเขาหมด
นั่นก็ไม่ใช่มาจากทั่วๆไปคือมาจากแม่คุณสิเมนู
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นโน้ตฮาวจริงๆนี่ก่อนดีกว่าคุณวู้ดดี้ต้อง
อ่ะ อันไหนก่อนดีฮะ นี่คือ
ปีกไก่
ครับ
สูตรตำมั่วนะครับ
ปีกไก่สูตรตำมั่วมันยังไงฮะเล่าเลย
ก็มันหมักแบบไทยครับพริกกระเทียมพริกไทยชุบแป้งหมักให้เข้าเนื้อนะครับซึ่งแทบจะไม่ต้องจิ้มก็อร่อย
โอ้อร่อยมาก นะ อ้าวต่อมา นี่คือ
แกงเห็ด3อย่างนะครับนี่เป็นเมนู ขายดีนะครับ
ชิมได้เลยไหมฮะ
ได้เลยครับได้เลย จะทานแล้วจะสดชื่นนะครับไม่มีเนื้อสัตว์มีแต่เห็ด
ต่อมา
ครับอันนี้คือผัดหมี่มั่วนะครับก็คือผัดหมี่สไตล์
ครับ
อีสานนะครับ รสจัดจ้านอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งของผัดหมี่ที่เครื่องไม่ต้องเยอะเท่าผัดไทยแต่รสชาติจัด
มันต่างจากผัดไทยใช่ไหมเนี่ย
ไม่แพ้กัน ต่างครับ รสจะเข้มข้นกว่าเยอะนะครับ แต่ถ้ายังไม่พอก็จะมีพริก
อืม
น้ำตาลไว้มะนาวไว้เตรียมให้สำหรับคนทานรสจัด
อืม รสชาติที่มันถึงอ่ะมัน ไม่ยั้งอ่ะ
ใช่ครับก็สโลแกนเราอาหารรสจัดถนัดเรื่องตำ
มีคนต้อง ต่อมาฮะ
ก็เป็นปลากระพงโบราณครับผม
อืม
ปลากระพงทอดกรอบทานกับน้ำยำอันนี้เด็กๆก็จะชอบเพราะว่ารสไม่จัดมาก
แล้วคุณเวลาไปนั่งชิมได้ไหม
ใช่ครับก็เหมือนที่ผมบอกเวลามาร้านเนี่ยส่วนใหญ่ลูกน้องจะไม่รู้ผมเป็นเจ้าของ
อืม
ผมก็จะมาทำตัวเป็นลูกค้านี่แหละเพื่อให้รู้ว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน
อืม
อะไรที่มันขาดควรจะเพิ่มอะไร
อืม อืม
ผมคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลมากกว่า
อืม อันนี้คือ
ครับผม อันนี้ไฮไลท์อันนี้ให้ดูหน้าตาก่อนครับ
อันนี้คือ
ก็คือเมนูออกใหม่เพิ่งออกเดือนนี้เลยนะครับคือตำปูปลาร้าทะเล
อืม
นะครับก็คือ
ใครเป็นคนคิดอ่ะ
ก็คุณแม่ครับก็คือสูตรของทาง R&D ที่บ้านนะฮะช่วยกัน develop นะครับก็คือ
อืม
สูตรเด็ดของเราคือตำปูปลาร้าแต่คราวนี้ตำปูปลาร้าทานแบบหวานๆเนี่ยมันก็เลี่ยนเราก็อยากให้ทานแบบสไตล์อีสานดูบ้างนะครับของทะเลสดๆคลุกกับ น้ำส้มตำที่รสจัด นี่ครับคือที่เด็ด
ก้าวต่อไปของตำมั่วคืออะไรครับ
ก็อยากจะให้ปริมาณร้านอาหารไทยในเมืองไทยเยอะขึ้น แล้วก็อยากจะไปประเทศไหนก็เจอร้านอาหารไทยนั่นคือเป้าที่ผมอยากให้เป็น
หมายถึงว่าตำมั่วไปหลายๆประเทศอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับก็ปีนี้ก็อยากจะลองไปนอกอาเซียนดูบ้าง
ครับ เช่น
ก็อยากไปออสเตรเลียนะครับอยากไปอเมริกา
ตลาดนั้นรอเราอยู่แล้วนะตอนนี้
จริงๆแล้วมีติดต่อมาฮะแต่เรากำลังเตรียมความพร้อมของเราว่าเราทำในอาเซียนได้จนรู้สึกมันง่ายหรือยัง
ครับ
มันถึงจะเดินไปก้าวที่ไกลกว่าแล้วมันไม่พลาด
ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องแคร์เรื่องคู่แข่งด้วยเนี่ยเราคำนึงยังไงบ้างเพราะว่า ตลาดนี่มัน enter ง่ายเหมือนกันนะ
ก็ผมอาจจะมาด้วยจากการที่บริโภคข้อมูลในเอเจนซี่มาเรารู้สึกว่าการที่ทำธุรกิจเนี่ยบางทีการมองเพื่อนมากเกินไปมันก็ทำให้เราเดินช้าหน้าที่ของผู้นำ
ครับ
คือวิ่งให้เร็ว
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ
ครั้งต่อไปที่คุณเดินเข้าไปยังห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าและเข้าไปยังร้านตำมั่ว คุณต้องดูให้ดีๆนะครับว่ารายละเอียดต่างๆ ที่คนคนนี้ใส่ไปในร้านของเขา เพราะมันไม่ใช่ร้านส้มตำหรือว่าร้านอาหารอีสานธรรมดาครับ ตำมั่วน่าจะเป็นแบรนด์ไทย ที่เป็นมาตรฐานสากลที่สุด ในขณะนี้ และต้องขอบอกเลยว่า คนไม่อายครับ ที่จะเข้าร้านตำมั่วแล้วก็แชร์ภาพแล้วก็แชร์ผ่านโซเชียลกันเยอะทีเดียว อย่าลืมแฮชแท็กตำมั่วด้วยนะครับเวลาคุณไปกินตำมั่วครั้งต่อไป ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย